เจริญเมตตาสวัสดี คลิปนี้วันนี้ จะไม่พูดเรื่องงานมากนะ แต่จะพูดถึงเรื่องของ ฐานการทำสมาธิ การทำสมาธิที่จำแนกโดยละเอียดเป็นเก้าฐาน ฐานที่หนึ่ง ก็คือ ฐานเกี่ยวกับ บริเวณนี้ บริเวณนี้คือเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวกับ ฐานของ อวัยวะสืบพันธุ์นะหมายถึงที่ออกมาของอูแวอูแวหรือว่าคิวปิด เด็กๆคิวปิดทั้งหลาย สูงขึ้นมาอีกหน่อยคือ ฐานที่สองคือฐานเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติเงินทอง ฐานที่สามคือเกี่ยวกับเรื่องของการกิน ฐานที่สี่เกี่ยวกับเรื่องของใจ ที่เป็นกลาง ฐานที่ห้าคือ คำคำพูดคำจาทั้งหลายที่เราก่อนที่เราจะพูด ฐานที่หกคือ ตรงที่เรา ได้พูดออกมาแล้ว ฐานที่เจ็ดคือ ฐานของอานาปานสอานาปานสติ ฐานที่ แปดก็คือฐานที่ เป็นฐานของโพธิสัตวฐาน ฐานที่เก้าก็คือ ฐานของ นิพพานา นุสติฐาน ก็มีหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รวมทั้งหมดเก้าฐาน ผู้ใดประสบปัญหาเกี่ยวกับฐานใด ก็ให้นั่งสมาธิเพื่อเจริญวิปัสสนา เกี่ยวกับฐานนั้นให้เข้าใจ จนจนจิตเนี่ยหลุดออกจากความรู้สึกนึกคิดของ การบงการของฐานนั้น อย่างเช่นฐานของความหิว เนี่ย ถ้าเราหิวบ่อยๆเรา แต่ว่าไม่มีอาหารเราจำเป็นที่จะต้อง นั่งเจริญสมาธิกรรมฐาน เพื่อให้หลุดพ้นจากความหิว คือนั่งพิจารณา ดูความหิวอย่างเดียวว่ามันมันเป็นยังไง ดูธาตุแท้ของมันเป็นยังไง ถ้าหากทำได้จนสามารถ ปิด จักระของมันในการกระบวนการการทำงานของมันได้นี่ เราก็จะพ้นจากภาวะการครอบงำของ ของตัวจักระฐานเหล่านี้ เพราะเพราะขณะที่ว่าเรามีชีวิตในร่างกายสังขารอยู่นี้ เป็นเพราะจักระฐานเหล่านี้มันทำงานของมันอยู่ ก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ ที่มันมีเครื่องมันติด มีคาบู มีถังส่งน้ำมัน มี สายสายส่งน้ำมันมี สายไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยซึ่งร่างกายของมนุษย์นี้ก็ไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์ไม่ต่างจากรถยนต์เลย ถ้าเรา อยากจะทำให้มันหมดความ รู้สึกทุกข์ยากทุกข์ทรมานในการทำงานทำหน้าที่เพราะความไม่พอความกระตุกอะไรต่างๆของเครื่องยนต์มัน เราก็คิดมันให้เหมือน พิจารณามันให้เหมือนกับ ร่างกายมนุษย์นี้ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ ส่วน ตัวเรานั้นก็คือตัวจริงที่แท้จริงอยู่ข้างบนนี่ คือนิพพานฐาน คือ สถานที่เมื่อมันเครื่องมันใช้ไม่ได้เครื่องมันรวนแล้วหรือว่าเครื่องมันเสียเสียจุดไหนซ่อมเราก็ซ่อมจุดนั้นถ้าซ่อมไม่ได้เราก็จำเป็นต้องสละเครื่อง ก็เป็นลักษณะดังนี้อันนี้คือเป็นเรื่องของสมาธิฐาน ถ้าถ้ารู้สึกหิวมากๆก็ เอาจิตไปจดจ่อไว้ที่ความหิวเลยความหิวมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ ส่วนความรู้สึกไม่มีเงินทองอยู่ตรงไหนเราก็จดจ่ออยู่ตรงนี้ จน จนทำให้กำลังของการบงการของมันเนี่ย ลดน้อยลงไปในการทำให้เราทุกข์ร้อนกระวนกระวาย ส่วนฐานของสเปิร์มหรือว่า ฐานคิวปิด คิวปิดที่อยู่ตรงนี้ ที่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นี้เราก็ เราก็พึงพึงพิจารณาให้ดีว่า บางที ชะตาของเรายังไม่ถึงวาระเวลาที่จะทำให้คิวปิดตัวน้อยๆได้เกิดออกมา เด็กคิวปิดเนี่ย ก็คือลูกของเรานั่นเอง ซึ่งแต่ว่าบางทีเรา ยังไม่มีคู่ยังไม่พบคู่ ก็ไม่สมควรที่จะ ทำให้เขาคึกคะนองมากเกินไปจนส่งกระแสจิตขึ้นมารบกวนความเป็นสมาธิของเราความเป็น ความเป็น ภาระหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบให้เขา สะกดให้เขาอยู่ในสมาธิให้ได้ในพระคาถาเหล่านั้น โดยใช้พระคาถาพุทโธพุทโธพุทโธทั้งหลายเนี่ยเข้าไปสะกดเอาไว้ ส่วนส่วนที่ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ในภาวะของการเป็นฆราวาสของเรานี้ จะไปหยุดไปไปหยุดอยู่ที่ยุติไม่ให้เขาเกิด แต่แท้จริงเขามีสิทธิ์เกิดได้ เพราะว่าวิบากกรรมของเขา เมื่อเมื่อเรามีคู่มีคู่มาถึง นั่นคือวิบากกรรมที่เขาจะต้องมาเกิดเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเขาเองแล้ว แต่ถ้า ยังไม่มาไม่ถึงก็แสดงว่าเขาจำเป็นที่จะต้องพัฒนาจากจุดนี้มาสู่จุดนี้ด้วยด้วยขณะที่อยู่ในสภาวะของถุงอัณฑะนั่นแหละ ให้พัฒนาจาก จุดนี้มาสู่เป็นธาตุทอง เมื่อเป็นธาตุทองแล้วก็ขึ้นมาสู่ธาตุอาหารความอิ่ม ขึ้นแล้วก็พัฒนามาสู่ความมีใจใจที่เป็นธรรมใจที่เป็นกลาง แล้วพัฒนามาสู่สัมมาวาจา สัมมาวาจาแล้วก็เข้ามามาสู่ สัมมาวายามะ ก็เข้ามาสู่จิต สู่จิตที่เป็น สัมมาทิฏฐิ แล้วก็นิพพานทิฏฐิ ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือ ความรู้ที่ที่ผู้ได้ผู้กล่าวนี้ได้มาโดยตนเอง ว่าแท้จริงฐานจักระทั้งหลายเนี่ยมีถึงเก้าฐาน แต่ฐานที่สูงที่สุดที่หลุดพ้นออกจากร่างกายไปก็คือฐานที่เก้าก็คือตรงณจุด นี่นั่นเองที่อยู่เหนือเศียรนี่เองเหนือกระหม่อมที่เรียกบอกว่าที่เรียกว่าบนจอมขวัญเนี่ย ตรงนี้คือจอม ก็เหมือนจอมปลวก ส่วนตรงนี้คือขวัญ ขวัญ แล้วก็มีดวงขวัญ ก็อันนี้แหละคือที่มาของ เรื่องราวของอความศักดิ์สิทธิ์ของจอมปลวก ที่ ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณมักจะ บอกกล่าวเล่าเตือนกันว่า ถ้าเจอจอมขวัญที่ไหน เจอจอมปลวกที่ไหนอย่าอย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปทำร้ายเขาถ้าเป็นจอมปลวกที่นั่น ที่ เขามาอยู่ใกล้บ้านใกล้ใกล้เรือนแต่ว่าไม่ใช่ใกล้เรือนจนเกินไปจนมาอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่เรือนทำลายบ้านเรือนนะ แต่ว่าอยู่ห่างๆเนี่ยอยู่ในอาณาเขตที่ ไม่เป็นอันตรายเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปทำอะไรเขา อันนี้แหละ จอมปลวกจะสังเกตเห็นว่าจอมปลวกเนี่ยมักจะมีคดปลวกคดปลวกนี้จะแข็งเป็นก้อนหินเลย นั่นก็คือเป็นที่บำเพ็ญของนางพญาปลวก ที่ได้บำเพ็ญตรงนั้นเช่นกัน นั่นก็หมายความว่าแกนปลวกที่เป็นคดปลวก นั่นก็เหมือนกับเป็นพระพุทธรูปของ นางพญาปลวก ที่ได้สร้างบุญบารมีของเขาเหมือนกันที่อยู่ตามจอมปลวก อันใครใครก็ตามที่จะไปจับเขากิน ออย่างบางคนเนี่ยไปรำคาญเขามากเกินไปโดยเกินขอบเขต ถ้าเขามาอาศัยอยู่ใกล้บ้านเรือน ก็พิจารณาดูให้ดีว่าสมควรหรือไม่ ถ้าถ้าไม่สมควรเราก็เจรจาดีๆพูดดีๆอย่าไปใช้กำลังห่างหารทำลาย ไปไปทำลายพื้นที่ของเขา ถ้าทำอย่างนั้น มันก็จะกลายเป็นบาปเป็นกรรมเป็นวิบากวิวิวิบากกรรมที่จะต้องมาผจญกัน ตนเองผู้ที่ที่กระทำก็จะต้องไปเกิดเป็น นางพญาพญาปลวกได้ อันนี้คือ ข้อข้อมูล เบื้องลึกนะที่บอกเล่าเก้าสิบให้คนแต่ ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ดู นี่คือเรื่องของ ธรรมจักระ ทั้งเก้าฐานนะ เจริญเมตตาสวัสดีเจริญสัมมาทิฏฐิสวัสดี เจริญ กรุณา สวัสดีเจริญมุทิตาสวัสดีมองให้ดูดีๆเจริญอุเบกขา สวัสดี สาธุ โพ ธัมเมภันเต เสสิ